ใครเคยเจ็บข้อสะโพกและข้อเข่าบ้างคะ ถ้าใครเป็นต้องฟังคลิปนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เปิ้ลจากช่อง Apple09 นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆคุยเรื่องสุขภาพกันนิดนึงค่ะ พอดีเปิ้ลเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆ แล้วก็เพิ่งจะแก้ไขปัญหาได้ เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครๆที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็เลยวันนี้จะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์ตัวเองให้ฟังกันนะคะ เผื่อใครๆจะได้เอาไปแก้ปัญหาในตัวเองได้บ้าง ใครที่ติดตามคลิปเปิ้ลมาบ้างก็จะทราบว่าเปิ้ลมีปัญหาเรื่องเนื้องอกในมดลูกนะคะ แล้วมีการผ่าตัดมดลูกและรังไข่รวมทั้งปากมดลูกออกไป ได้สักเกือบๆ2ปีแล้วค่ะ ทีนี้พอหลังจากที่เปิ้ลผ่าตัดแล้วเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเปิ้ลขาดฮอร์โมนโดยอัตโนมัติ แล้วตัวเปิ้ลเองก็รับฮอร์โมนโดสที่ต่ำที่สุดค่ะ เนื่องจากก็กลัว มะเร็งมาเยือนนะคะ ก็เลยรับฮอร์โมนอันที่อ่อนที่สุดจากคุณหมอ ส่วนเรื่องการรับฮอร์โมนเนี่ยเปิ้ลจะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่าแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ต้องไปปรึกษาคุณหมอประจำตัวของแต่ละเคสไปนะคะ เปิ้ลก็เจอปัญหามาตลอดจากการขาดฮอร์โมนนะคะ เราก็ใช้ทั้งวิตามิน ใช้ทั้งอาหาร และก็การออกกำลังกายในการที่ดูแลร่างกายเราให้ยังมีความคล่องตัวกระฉับกระเฉง ไม่แก่เร็วหรือเป็นมนุษย์ป้านะคะ ก็ได้ผลดีทีเดียวเลยแหละ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเปิ้ลเจอปัญหาใหม่อีกหนึ่งปัญหา คือ เจ็บข้อสะโพกและก็หัวเข่า ข้อสะโพกคือตรงนี้ค่ะ เนี่ยบริเวณเนี่ยรอยต่อตรงเนี้ย นะ แล้วก็หัวเข่าก็คือ สะบ้าเข่าเราเนี่ยค่ะ คืออาการจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเรานั่งนานๆ แล้วเวลาลุกขึ้นมาเนี่ย นึกถึงคนแก่เนาะ สมัยก่อนเราก็ไม่เคยคิดถึงนะว่าเราจะเป็นเร็วขนาดนี้ คือพอเราลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะ มันก็จะเจ็บตามเนี้ย แล้วต้องสักพักหนึ่งอะ ถ้ามันมีการติดด้วยนะ คือบางทีลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ต้องเดิน ต้องยืนพักหนึ่งแล้วถึงจะเคลื่อนตัวได้ ถึงจะเดินได้ แล้วพอเดินไปในช่วงต้นๆก็จะเจ็บ เจ็บ เจ็บอยู่พักหนึ่ง แล้วก็สักพักก็จะดีขึ้นหายไป นั่งรถก็เหมือนกัน สมมุตินั่งรถขับรถไปสักพักหนึ่งเนี่ย ลงจากรถเนี่ยต้อง ยืนอยู่แป๊บหนึ่งเลยอะค่ะ แล้วถึงจะเดินต่อไปได้ เพราะว่าเจ็บ แล้วก็เปิ้ลก็มาหาข้อมูลว่าเปิ้ลเป็นอะไร ทำไมถึงเจ็บ ก็ปรากฏว่า ได้ข้อมูลจากหลายแหล่งนะคะ ก็พบว่า คือเนื่องจากฮอร์โมนไม่มีค่ะ เราก็จะขาดคอลลาเจน ขาด ความหล่อลื่นการหล่อลื่น ตามข้อต่อของหัวเข่าหรือเบ้าสะโพกเนี่ยมันจะน้อยลง รวมทั้งแคลเซียมมันก็จะน้อยละ เพราะว่าเข้าสู่ภาวะของการขาดแคลเซียม ที่เขาบอกว่าพอไม่มี รังไข่ปุ๊บก็ให้ระวังเรื่องกระดูกพรุนเนี่ยนะคะ เปิ้ลลืมบอกไปว่าเปิ้ลจะ 55 แล้วนะอายุอ่ะ อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้า 55 แล้ว เพราะนั้นมันก็ด้วยตามวัย แล้วก็ด้วยการตัด รังไข่ออกไปทั้งสองข้าง มันก็มีผลตรงอะค่ะกับร่างกายเรา ทีนี้มันก็ไปหาวิธีแก้ปัญหา ก็พบว่าเขาให้ทานคอลลาเจนค่ะ ปกติแล้วเปิ้ลจะไม่เคยทานคอลลาเจนนะ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นไม่ค่อยเชื่อถือเรื่องคอลลาเจนเท่าไหร่ มีความรู้สึกว่ามัน คือตอนแรกเปิ้ลไม่รู้ไงว่าคอลลาเจนมันมีผลกับข้อต่อขนาดนี้ ก็นึกว่าคอลลาเจนนะมันเป็นเฉพาะ ให้ประโยชน์เฉพาะผิวพรรณอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้สนใจมัน ทีนี้พอมาเป็น ไอ้ข้อต่อเนี่ย ไปหาข้อมูลดูก็เลยรู้ว่า อ๋อ คอลลาเจนสำคัญ ก็เลยช่วงหลังเนี่ย ก็นอกจากทานคอลลาเจนจากอาหารแล้วนะคะ ซึ่งเราจะได้ในขาไก่ คากิ นะคะ แล้วเนี่ย ก็ยังต้องทานคอลลาเจนเม็ดเสริมด้วย เปิ้ลก็เลยทานคอลลาเจนเสริมค่ะ ก็คือตัวนี้ นี่นะ เปิ้ลทาน เช้าเย็นค่ะ วันละเม็ด แล้วก็คอลลาเจนเนี่ย มันจะต้องทาน ต้องทราบไว้ก่อนนะคะ ว่าคอลลาเจนเนี่ย ไม่ว่าจะทานจากเม็ด แคปซูลอย่างนี้ หรือว่าทานจากอาหารที่เป็นขาไก่ หรือว่าเป็น ขาเป็ด ขาอะไรก็แล้วแต่ที่มีคอลลาเจน หรือว่าแม้กระทั่งคากิเนี่ยนะคะ ต้องทานร่วมกับวิตามินซีเสมอนะคะ เช่นทานกับมะนาว หรือทานกับวิตามินซีเม็ด ซึ่งอันนี้เป็นวิตามินซีที่เปิ้ลทานอยู่ พอดีอันนี้มันคือ 1,000 มิลลิกรัมนะคะ แล้วเปิ้ลเอามาหัก ให้เหลือ 500 เพราะว่าการทานวิตามินซี 1,000 เนี่ย มันสูญเสียวิตามินซีไปโดยใช่เหตุร่างกายมันดูดซึมไม่ทัน ก็ควรจะทานแค่ 500 ก็พอ เปิ้ลก็จะทาน 2 ตัวนี้นะคะ ทานมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว แล้วพร้อมๆกับอันนี้ เดี๋ยวขอบอกไว้เลย เดี๋ยวเผื่อใครไม่ทราบ พิมโรสเนี่ยเปิ้ลทานอยู่แล้วนะคะ พิมโรสเนี่ยมันเนื่องจากมีน้ำมัน แล้วมันก็มี สรรพคุณที่ทำให้ช่วยเรื่องผู้หญิงวัยทอง หรือว่าวัยหมดประจำเดือนเนี่ยได้ดีๆ พร้อมกันนั้นก็ทาน น้ำเต้าหู้ แล้วก็โปรตีนต้องถึงนะคะ น้ำเต้าหู้ในน้ำเต้าหู้ก็จะมีเอสโตรเจนสูง ก็ทำให้ช่วยเราเรื่องวัยทองด้วย เอาละทีนี้มาเข้าเรื่องที่ว่าเราเจ็บข้อสะโพก จะบอกว่าไอ้ตัวนี้ที่เปิ้ลทานเนี่ยนะมันเป็นคอลลาเจนแคปซูล ทานมาประมาณจะเดือนหนึ่งละ ปรากฏว่าไอ้ข้อต่อที่เปิ้ลเจ็บๆเนี่ยหาย ขณะนี้ดีในแง่ที่เรียกว่าน่าพอใจ อันนี้คือแคปซูลที่เปิ้ลทานอยู่นะคะ เดี๋ยวคนจะถามว่าเปิ้ลทานยี่ห้ออะไร เปิ้ลทานยี่ห้อนี้ คอลลาเจนนี่มีหลายยี่ห้อ ที่เลือกทานตัวนี้เพราะว่ามั่นใจเขาค่ะ อันนี้ผลิตที่ออสเตรเลียนะคะ ไม่กล้าทาน <laughs> คือ จะบอกว่าเวลาเลือกทานวิตามินเนี่ยเปิ้ลค่อนข้างเลือกสรรมาก เพราะว่าก็ไม่อยากให้ เราไปเจออะไรที่มันไม่ใช่หรือว่าหลอกขายกันนะคะ แล้วก็แคลเซียมที่เปิ้ลทานเสริม จะบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินแคลเซียม เพราะว่าเม็ดมันใหญ่ ก็เลยใช้ทานจากงาดำบ้าง จากกระชายบ้างนะคะ แต่ว่าทั้งงาดำและกระชายมันก็ร้อนใช่ไหมทานเยอะก็ทำให้ร่างกายร้อนแล้วเดี๋ยวมันก็ไปปูดทำให้เป็นอย่างอื่นต่อ เพราะนั้นก็ต้องเว้น ทีนี้จังหวะที่เว้นเนี่ยก็เลยจะต้องทานไอ้ตัวนี้เสริม อันนี้เปิ้ลทานของแบ็กมอร์นะคะ แคลเซียมของแบ็กมอร์ จะบอกว่าในช่วงที่เปิ้ลเจ็บข้อสะโพกเนี่ยเปิ้ลทาน2ตัวนี้ ตอนนี้ดีแล้ว ก็เลยมาทำคลิปสั้นๆให้นะคะเผื่อ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ในสภาวะเดียวกับเปิ้ลเนี่ย ก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตกับมันยังไง แล้วก็ต้องทานอะไรเสริม ตอนนี้อาการเจ็บข้อสะโพกดีขึ้นมากๆ จะใช้คำว่าหายเลยก็ได้นะคะ แต่เปิ้ลยังต้องทานอยู่นะคะ เปิ้ลคิดว่าเปิ้ลจะทาน เซตเนี่ยนะคะ ไปอีกสัก 2-3 เดือน แล้วก็ค่อยหยุดสักพักหนึ่ง แล้วก็อาจจะต้องเติมเข้าไปใหม่ คิดว่าคอลลาเจนเนี่ยคงหยุดไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าเราคงต้องเว้นเพราะว่า ก็เกรงว่าตับจะทำงานหนักเหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าจะเว้นสักเดือนหนึ่งแล้วก็กลับมาทานใหม่ เพื่อให้ข้อต่อเรา มีน้ำไปหล่อเลี้ยง ก็จะบอกว่านอกจากหายเจ็บข้อสะโพกแล้ว สิ่งที่รู้สึกได้เลยคือผิวตึงขึ้นค่ะ ผิวตึงขึ้น ผิวชุ่มชื้นขึ้น รู้สึกเราสดใสขึ้น สำหรับวิตามินซีก็จะบอกว่าให้หาซื้อแบรนด์ที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ ที่ไม่เป็นเคมี แล้วก็ทานแค่ 500 มิลลิกรัมต่อมื้อก็พอ วันหนึ่งก็อาจจะทาน ใน1วันเราอาจจะทาน2หรือ3มื้อก็ได้ แล้วแต่ความต้องการของร่างกายนะคะ ทานได้ถึง 1,500 หรือ 2,000 ในบางรายที่ร่างกายโทรมมากๆ เพราะว่าวิตามินซีมันก็จะช่วยในเรื่อง issue ของผิวเหมือนกัน ทำให้ผิว มีความตึงอะนะคะ ไม่หย่อนคล้อยง่าย แล้วถ้ามันไปบวกกับคอลลาเจนเนี่ย ก็จะทำให้ผิว มีความ ยืดหยุ่น เขาเรียกอะไร มีความตึงตัวสูง ไม่หย่อนคล้อยง่าย double เข้าไปอีก เพราะนั้นในช่วงนี้ที่เปิ้ลทานตัวนี้นะคะ แล้วรวมทั้งทานวิตามินซีด้วยเปิ้ลรู้สึกเลยว่าผิวเปิ้ลดีขึ้นเยอะมากเลย ทั้งผิวหน้าและผิวตัว โดยเฉพาะหน้าตาเนี่ยก็รู้สึกว่า สดใสขึ้น เขาเรียกอะไรนะ ฝ้ากระ คือปกติไม่มีฝ้าอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ามัน ไอ้ dark spot อ่ะ มันน้อยลง และทำให้หน้าสว่างขึ้น นอกจากที่เราจะได้ประโยชน์จากการ ช่วยลดปัญหาเรื่องข้อสะโพกที่เราลุกนั่งลำบาก จากการที่เรากระดูกเริ่มเสื่อมหรือว่า ร่างกายเริ่มไม่มีคอลลาเจนเนี่ยนะคะ แล้วเนี่ย ก็ยังจะทำให้เรา มีผิวพรรณที่ดีขึ้นด้วย พอดีใช้ดีนะคะ ก็เลยมาทำคลิปฝากเพื่อนๆไว้เผื่อใครที่อยู่ในภาวะเดียวกับเปิ้ลจะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาใช้กับตัวเอง ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะ สวัสดีค่ะ